เอาเดี๋ยวก่อนนะคะ โอ้ใจเย็นๆ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวคุณครูวางให้
อืม
วาย
ใจเย็นค่ะ
จะปลูกใส่นี่รอรอรอดูเด็กๆดู
ยังยัง
ยัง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 เดี๋ยวค่อยปลูก
เออมันต้องกดลงไปลูกเห็นไหมมันมีรากด้วยนะ
เอามือออกก่อนอืม
น่ะ
ปิดไป
อ้าวกดลงไปลูกกด เอามือกดลงไป
นี่ เออจะเอาดินมาใส่หัวคุณครู
อ่า แถวนี้แถวนี้อ้าวกดลูกต้นน้ำกดลงไป
อ่ะกดลงเนี่ย กดลงอย่างเงี้ย
กดเอาไม่ลงโปรแมนมากดสิต้นน้ำมันไม่กดล่ะ
กดลงอย่างเงี้ย อ่ะกด
กดแล้วก็บีบ
กดเลยกดลง
อย่าเหยียบนะลูกนะ
นี่กด กดลงไปในดินเลยอย่างนี้
เออ อ่า อ่ากดแล้ว
อืม
เดี๋ยวเอาดินปิดอย่างงี้ เอาดินปิด เอาดินมาปิด
หอมใบโหระพา
ระเบียด
เออใบโหระพาหอม
อืม
ได้
ไม่เบียดกันอย่าอย่าไปจับมือเอาอย่าเอามือไปจับเสื้อผ้านี้นะคะลูก
อ่าใส่ตรงนั้นกดลง
อย่าเพิ่งเอาไปจับตัวเองนะ
อ่า
มือต้องไปล้างลูก
อ่า ห้ามไปจับตัวเองนะ
เดี๋ยว อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน
ไม่แย่ง
เดี๋ยวรอ
กดแล้ว
กัน
รอ
เอาดินเอาดินปิดปิดปิดไว้
ได้ไหมลูก เออ นั่นแหละเออ
อืม
นี่หนูจิ้มตรงนี้
อืม
อืม
ก็ได้ จิ้มตรงนี้ก็ได้ค่ะลูกเออจิ้มตรงนี้
อืมอืม
โอ้ น้องกรณ์ด้วยน้อย
เออใจ
ศิลาเธอพยายามดี
อืม อืม
กีฬาเธอก็นี้
มากเลยอ่ะ
อืม
อัน
เลย
อ่ะ
ต้นน้ำบอกให้กดก็ไม่กดอ่ะลูก กดลงไปสิ
กดไม่ถึง เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูกดเนี่ยกด
อันนี้เอาห่างๆ
ไม่
ตรงนี้กดตรง
กันหน่อย
ไม่กล้าจับ
นี้แล้วเอาดินปิดมันเอาดินปิดมัน
ไม่กล้าจับ
เอาดินปิดมาเนี่ย
น้องแคมตรงนี้ลูกแล้วก็ปิดดินปิดอ่ะ
เออ
อ่า ดินปิดมัน
นี่ตรงนี้เอาดินปิด
นี่กดลงไปอย่างนี้
อ่าปิดอ่าปิดปิด
กดนี่กดปิดแบบนี
อ่าปิดไว้
้
ปิดไว้
อืม
นี่นี่ต้นน้ำเธอลองกดไหมต้นน้ำเดี๋ยวไปล้างมือก็ได้เห็นไหมมือครูยังดำเลย
วันเราจะมาดูนะ
ใช
ค่่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีหนึ่ง
อีกหนึ่งวันเราจะมาดูว่ามันจะขึ้นไหม ผักเราจะขึ้นหรือเปล่า
ตุ๊บปุก
อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ อ่ะ
ก็ดอง
อืมเห็นไหมเนี่ยมันมีใบแตกกำลังจะแตกออกแล้วเนี่ย
อ่ะ อืม
มึงมาก็ที่
อืม
อ่ะชูมือชูมือ
สูงเกิน
เอารากมาลงนะลูก อย่าเอายอดมาลงนะคะเห็นครูด้วย
เหมือนเหมือนปลูกมันหรือเปล่าเอาเอารากขึ้นอ่ะ
เออเอายอดลง
เอาหัวไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องขุด
อืม
มึงปลูกมันให้หนูไปเก็บ
อันนั้นผมไม่แบมือมาแล้ว
ใช่
ดาวเลย
ผมไม่แบ
เราไม่ต้องเอาว่าอะไรนะไม่ต้องขุดหัวมันเลยอ่ะ
อืมกดลงที่ตรงนั้นเลยลูก เอาลงตรงนั้นเลยเอาลงตรงนั้นเลย
ใช่
อันนี้เอาลงไปอีก
หมดหรือยังน่ะ
เอาลงไปอีก
เอามุมนั้นน่ะอ่ะ
อึ๊บ
มุมนั้นน่ะครูสาวสองสามต้นใส่ให้หน่อย
คนเธอเนี่ย
อืมค่ะ กดกด
อืมแล้วก็ปิดดินไว้ลูก
อันนี้มันไม่ใช่ที่ไปเล่น
เอาดินปิด เอาดินปิด
มันเป็นปุ๋ยอะลูก
เอาดินปิด อย่าปิดแรงนะ เดี๋ยวยอดมันหัก เพราะว่ามันมียอดแล้ว เดี๋ยวหน่อมันหัก
เออ อันนี้มันมียอดแล้ว
อ่าโอเค อ่า โอ้
อุ้ยดูรากมันน่ะ
มันมีรากแล้วคืนเดียวเอง
รากมัน
เนี่ยปิดดิน เอาดินปิด เอาดินปิด
ลากมันไปดูผักเรา
ได้ แล้ววันนี้มาดูผักนะ
อืม พรุ่งนี้มันจะแตกออกไปแค่ไหนเนี่ย
อ่าดูที่มันจะขึ้นแค่ไหน
คือแค่ไหนคือไป
อ่า เดี๋ยวมันก็จะโตขึ้นแล้วก็แตกใบออก
พอแล้วเอาโอเค เอานี่อันนี้ยังไม่ได้ปลูกเลย
เร็วไปเลยไปน้ำมา
อ่า โอเค
เย้
เยี่ยมยอด
เก่งมากเลยเยี่ยมมากเดี๋ยวเราก็มาคอยรดน้ำแล้วก็ดูมันโตลูกทีเนี้ย
อ่าเดี๋ยวมาล้างมือกันนะอย่าเลอะนะ เข้าแถวมารดล้างมืออ่ะ
ทีนี้ไปเข้าแถวเตรียมล้าง
อ่าไปล้างมือลูกไป
อ่าล้างมือ
มือ
ไปล้างมือเลยไปฟองเบียร์ลูกไป เดี๋ยวมาดูผลผลิตของเราทีนี้
ไม่.